แบบลำลองได้ วันศุกร์อย่างเงี้ยเจ้า
ใส่แอ่ว ใส่เยียะก๋าน
ก๋านได้เจ้า
ได้หมด มาดูก่อน สวัสดีเจ้า ตอนนี้กวางยังอยู่ที่จังหวัดละปูนเจ้า ละปูนก็คือลำพูนเจ้า ตอนนี้กวางอยู่ที่อำเภอป่าซาง ตำบลแม่แรง บ้านดอนหลวงเจ้า ตี้นี่จะขึ้นชื่อในเรื่องของผ้าเมือง ผ้าฝ้าย ผ้าแบบพื้นเมืองเนี่ย เป๋นแหล่งของละปูนเลย กวางก็เลยมาแอ่วมาผ่อเจ้า มาถึงร้านแรกเลย สะดุดต๋าสะดุดใจ๋ น่าฮักดี เป๋นทรงแบบปื้นเมืองตี้ผสมผสานกับมินิมอลอะ มันเป๋นแบบประยุกต์ วัยรุ่นใส่ได้ คนใหญ่ทั่วไปใส่ได้ ใส่ได้ทุกวัยเจ้า ใส่แล้วบ่แก่ งามดี ก็เลยสอบถามราคา แล้วก็อันนี้ขายจะใด อย่างใด แต่ก่ำลังติดต่อสอบถามแม่ก๊าอยู่เจ้า งาม
แล้วก็
บ่เกยหัน
แล้วก็วัยไหนก็ใส่ได้
มันน่าฮักแม่น
วัยรุ่นก็ใส่ได้ วัยผู้ใหญ่ก็ใส่ได้
ละอ่อนใส่ก็บ่แก่ คนใหญ่ใส่ก็ได้ เอี้ย
แม่นเจ้า
น้องเด็กไว้อยู่
ก็วัยทำงานก็ใส่ได้อย่างเงี้ยเจ้า ใส่กับผ้าซิ่น ใส่กับกระโปรง ใส่กับเตี่ยวก็ยังโอเคเลย
เจ้า
ถ้าแนวกะเหรี่ยงเนี่ย ใส่กับยีนส์ แล้วใส่กับผ้าใบเท่ๆ ก็ยังโอเคเลยอะค่ะ เจ้า น่ะ
ญี่ปุ่นดีเนาะ น่าฮักดี เดี๋ยวน้องปิ๊กมาใหม่เจ้า ขอบคุณค่ะ ผ้าย่าม
ย่ามใหญ่ย่ามเล็กค่ะ
กระเป๋าย่าม อันนี้เปิ้นฮ้องผ้าหยังอะเจ้า
อันนี้ผ้านากา
อะหยังก่อ
ผ้านากา
ผ้านากาด
นากา
นากา อ๋อ คือผ้านากามันก่อ เปิ้นเอามาเย็บหมวกเย็บกระเป๋ากั๋นนะเนาะ
เจ้า เย็บหมวก เย็บกระเป๋า เย็บย่าม ทุกอย่างเจ้า เย็บเสื้อก็ได้
ผ้านากา เสื้อทรงกะเหรี่ยงเนี่ยเนาะ
แบบเสื้อกะเหรี่ยง เสื้อหยัง
เจ้า เยอะเลย นอกจากเสื้อก็เป๋นกระเป๋า ผ้าตี้เปิ้นฮ้องผ้านากา เป๋นผ้าตี้เปิ้นเอามาแป๋งหมวกแป๋งกระเป๋า เออ อันนี้เสื้อลื้อ เสื้อลื้อนี่จ๋า อันนี้หน่อยนี่ แป๋งหน่อย
ผ้าถุง
เสื้อนี่ตั๋วเต้าใดอะเจ้า
350
โอ้ บ่แปงลู
เจ้า ผ้าถุง
350 เสื้อไตลื้อถือว่าบ่แปงนะ โอ้ย ปิ้น อันนั้นปิ้น <laughs> น้องเป๋นลื้อแม่ แล้วก็อัน ลื้อตังปู๊นนะ เป๊ก เสื้อป้อจายมีก่อ ถ้าลื้อป้อจายมีก่อ
อ๋อ มี
ก่ำลังเปิดวันนี้ก่อแม่ อันเนี้ย เสื้ออันลายขอพระราชทานอะ สนใจ๋เสื้อไตลื้อ เสื้อไตลื้อทั่วไปอะ แปง แปง อันนี้บ่แปง ตั๋วละ 350 250 เนี่ย เสื้อป้อจายก็ตั๋ว 400 เออ อันนี้สวยเนาะ อันนี้เป๋นออกแนวอัน เป๋นก๋านเป๋นงานอะ นี่พี่เบนซ์ เสื้อเป๋นก๋านเป๋นงานอะ สิ้นลายขอ เอาเป๋นผ้าอัดกาว ก็จะเข้าสูง เสื้อน่าฮักอะ อันนี้เป๋นเสื้อแนวใส่เล่นอะ ใส่เล่นได้ ใส่ทำงานได้อะ อันนี้น่าสนอยู่ น้องเล็งไว้ก่อน <laughs> อันนี้ก็ของผู้หญิง อันนี้ก็งาม
อันนี้ผ้าดับบี้
อ๋อ ผ้าอันนี้มันบ่ฮ้อนดีเนาะ นี่มีสีอื่นก่อเจ้า ผ้า
สี
สีขาวคนจะชอบเยอะไหม จะชอบ
ขาวสบายไหมอะ
ไม่ชอบผ้าจะมันบ่หนาดีเนาะ มันบ่ฮ้อน ถามเปิ้นหมดอะ
แต่อันนั้นก็จะเป็นทูโทน
อันนี้จะวัยรุ่นละ วัยรุ่นได้ นี่เป๋นทูโทน แบบประยุกต์ละ ใส่ประยุกต์ นี่ซ้ำสบายเนาะ นี่ไง
เกล็ดเต่า
อันนี้น้องเกยซื้อ 250
ใช่
ตี้เตียนเจียงใหม่นะ
อันนี้ถ้าขายก็ 250 นะ
เอากะ เฮ้ย แต่นี่งาม น้องชอบ น้องตามหานี่อยู่ สนใจ๋อันนี้เจ้า
อันนี้จะเป็น อันนี้ยังไม่ได้
อ๋อ อันนี้งาม เนี่ย อันนี้ชอบ เกล็ดเต่า
เกล็ดเต่า
เกล็ดเต่าฮัมซูน 42 อุดหนุนร้านแรกไปเจ้า เจ็ดตั๋ว 1,050 บาท <laughs> ความชอบส่วนตั๋วล้วนๆ เจ้า เนาะ คือร้านนี่นะ เปิ้นบ่ได้เปิดครบหมดทุกร้านนะเจ้า ถ้าเปิดหมดนี่จะนักกว่านี้นะ อันนี้ก็จะเปิดบางร้านประปราย อาจจะเป๋นเพราะว่าช่วงนี้คือคนแอ่วคนท่องเที่ยวอาจจะบ่ค่อยนักเจ้า ก็เลยบ่ได้เปิดเต็มสตรีมสักเต้าใด สาธุ มันต้องปี๋ใหม่เมืองเนาะ เปิงอะ มันเลยช่วงปี๋ใหม่เมืองไป ผ้ามัดย้อม มีหลายอย่างอยู่
เป็นหมวกก็มีนะ เสื้อนะ เป็นหมวกก็มี
อ๋อ เป็นหมวกก็มี นี่ถอดเกิบเนาะ มันเป๋นวัยรุ่นนะเนาะ มันก็เลยสั้นน่ะ มันเป๋นวัยรุ่น
80 นั่นนะ ถ้าขายอี้นะ
เจ้า
อันนี้เขาน้องจะเอาเนาะ ลองหมานไว้ก่อนเนาะ
อ๋อ เจ้า ขอบคุณเจ้านะ อันนี้คือใครไปใส่ส่วนตั๋ว อันนี้ เจ้า เผื่อผู้ชาย นี่เผื่อผู้หญิงตี้บ้าน
ส่วนมากเปิ้นซื้อไปฝากกั๋น เปิ้นเอากำห้าผืน ห้าผืน
อันนี้
ลองหมานไว้ก่อนเนาะ
เจ้า จะใค่ อัน ลองหมาน เตื้อแรกนะเนี่ย น้องก่ำลังเกยมานะเนี่ย เจ้า อยู่เจียงใหม่ ดอยสะเก็ด ปู๊นน่ะ ตังขึ้นเจียงฮายปู๊นน่ะ ขอบคุณเจ๊ดนักเจ้า แม่นฮะ สมมุติว่ามีคนสนใจ๋นะ จะจดมาเนาะ ใค่ได้อย่างใดเนาะ มาเหมา
เอาไปขายกั๋นเนาะ
เจ้า นั่นเนาะ
ไปซื้อไปขายนะ อันนี้ป้าจะขายราคาส่งเลยเนี่ย
เจ้า ขอบคุณ บ่าลำเกยหันเนาะ เป๋นแบบลายเอามาแบบติดๆ ต่อๆ ประดิษฐ์ประดอ หอมแดงเนี่ยนะฮักนะจัง เสื้อกั๊กตั๋วละ 50 บาท
เสื้อกั๊กสวย
ๆ หัน <laughs> ปาเสื้อกั๊กน้อย อ๋อ มันจะครึ่งตั๋วค่ะ ต้องมีเสื้อยืดตังใน เห็นกั๊ก ของ โอ้ อันนี้น่าฮัก อันนี้น่าฮักอะ อันนี้ตั๋วตะไดอะเจ้า อ๋อ อันนี้เป๋นฮ้องว่าผ้าหยังฮะ เป๋นฝ้ายทอมือ อันนี้กะปัก 450 490
อันนี้ไซส์ M มันจะเป็นหน้าสั้นหลังยาว
เจ้า เสื้ออันแม่ก้าใส่ก็งาม
เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่
คนละลายเนาะ
เจ้า อันนี้ปักใส่คนเดียว
น่าฮักอะ นี่เป๋นเสื้อคลุม
อันนี้จะเป็นผ้าลินินเจ้า ลินินผสมฝ้าย 790
อันนี้เต้าใดเจ้า
อันนี้ 990 ค่ะ
นี่เป๋นผ้าฝ้ายนะกะ
ผ้าฝ้ายทอมือค่ะ
แต่ทรงแบบทรงอันนี้ขึ้นมา อ๋อ เหลือแต่ไซส์น้อย
แต่ไซส์เล็กค่ะ
มันจะทรงวัยรุ่นขึ้นมาเนาะ
ทำแบบทันสมัยมาหน่อย
ใส่ทำงานน่ะ หลากหลาย ในเสื้อเนี่ย 400 แต่มัน 400 ปลาย สีนี้ก็งาม ยังละสายตาจากอันนี้บ่ได้ 490 งามอะ มันงามแต่ลาย ถ้าฝ้ายทอมืออะ มันจะยกขึ้นมาแหมระดับนึ่งเลย พวกกว่ามันจะได้อะเนาะ แต่ถ้าเป็นผ้าเครื่องนี่ก็จะอันนี้ง่ายหน่อย ก็จะอันราคาย่อมเยาหน่อย ผ้าซิ่นปื้นเมือง บ้านดอนหลวง เจ้า อ๋อ ฝนตกหนักมา อันนี้เปิดเต็มหมดแล้วเนาะ เจ้า เป็นความสุขของผู้หญิงเนาะ <laughs> ได้เตียวผ่อเสื้อผ้านะ ความสุขเล็กๆ นี่เหรอ มัดย้อมมีเยอะแยะเลย เฮาได้ละ เดี๋ยวเฮาจะใจแตก
กวางก็เป๋นคนนึ่งนะเจ้าตี้ชื่นชอบในก๋านใส่เสื้อเมืองเจ้า เป๋นคนวัยรุ่นแต่ชอบใส่เสื้อเมืองเจ้า แต่ก็แบบจะเลือกใส่ในแบบตี้เฮาชอบ เลือกใส่ในแบบตี้
เสื้อเด็กชาย
ทันสมัยหน้อย ใส่แล้วดูดี ใส่แล้วมีความเป๋นเอกลักษณ์ในตั๋วตนของก.กวางเจ้า มางานนี้ก.กวางก็เลยได้เลือกแบบอิ่มหนำสำราญเต็มอกเต็มใจ๋ ฮู้ตางเลือกเลยเจ้า อันใดก็ดี อันใดก็ชอบเจ้า มางานนี้ก.กวางได้เจ็บหนักแน่นอน เงินออกกระเป๋าลุบๆ เจ้า กระเป๋าสตางค์แป๊บแน่ แต่มาตี้นี่นี่คือตื่นต๋าตื่นใจ๋เจ้า หันอันใดก็ชอบเจ้า คุ้มเจ้า คุ้ม ถ้าได้มาถึงก็เจื้อเลยว่าทุกท่านก็จะต้องอดใจ๋บ่ได้ตี้จะควักเงินอุดหนุนเสื้อผ้าฝ้ายผ้าเมืองแห่งบ้านดอนหลวงแห่งนี้เจ้า
170 เสื้อแดง สีสะดุดต๋า หันแต่ไก๋เลย
พี่เอ๋ พี่หมาบอกให้ซื้อกางเกงผ้าฝ้ายขายาว
น่าฮักดี 250 โอ้ย นี่งาม
ได้ค่ะ
คือ อันนี้งาม อันนี้งาม
ที่จริงมัน 150
<laughs> คือมันเป๋นสไตล์ตี้เฮาชอบ นี่เจ้า <laughs> ดี มันบ่ฮ้อนนะ ถ้าฮ้อนนี่จะอันเหื่อขนาดนี้
คืนฝนตก
เจ้า ฝนตกหนักก่อตังนี้
ตะคืนเนี่ยตก
อันนี้ก็ตกมาได้บ่ฮู้ ลุกเจ๊ามาก็ซึมก็แบบจุ่มเย็นละ
กวางก็ยื้อๆ ส่องๆ ด้อมๆ มองๆ นะเจ้า ว่ามีหลายร้าน มีนักขนาดเลย กวางก็เตียวเข้าไปผ่อกู้ร้าน นี่ก็คือเป๋นดีอ่อนแข้งอ่อนขาเจ้า หรือว่าเตียวจ๋นปอปวดเมื่อย เดินจ๋นเมื่อยนั่นเองเจ้า แต่ว่ามันมีแต่สิ่งล่อต๋าล่อใจ๋เจ้า จึงทำหื้อกวางฮึดสู้ในก๋านเตียวดูผ้าเมืองอันสวยงามจ๋นเถิงตี้สุดตี้ขากวางจะเดินได้เลยเจ้า ชอบขนาดเจ้า เป๋นคนตี้หลงใหลผ้าเมือง
เจ้า เจ้า โอ้ นี่นะคะ ผ้านี่ อันนี้เปิ้นฮ้องผ้าหยังก่อ ลืมจื้อแล้วแหะ
ฝ้ายดอบบี้
ดอบบี้
แล้วตังละปูนนี่นะเจ้า เปิ้นก็จะอู้เป๋นภาษายอง หรือว่าเป๋นภาษาไตยองเป๋นหลักเลยเจ้า ซึ่งสำเนียงภาษาเนี่ยก็จะคล้ายๆ กับภาษาไตลื้อบ้านกวางนั่นเองเจ้า อู้ไปอู้มาก็ปั๊ดเมือง ปั๊ดลื้อ ปั๊ดยองด้วยกั๋นเจ้า สนทนากั๋นม่วนพาเพลินกั๋นขนาดเลย
นั่นเป๋นทอมือของป้าเปียว
ทอมือนี่จะแปงนี่แม่นก่อ
500 ปลาย
ประมาณไหนเนี่ย
เจ้า แต่อันนี้ 600 ปลาย อันกระตุ้น
คล้ายๆ กับที่เห็นที่โครงการหลวงอะ
เออ ทรงตี้เดียวกั๋นน่ะ
แม่นเหรอ
กับตี้โครงการหลวงนะเจ้า
แม่นนะ เนี่ย เป๊ะเลย น้องไปผ่ออยู่
เออ นั่นน่ะ
กำซ้อกำวาง กำซ้อกำวางตี้โครงการหลวง
เออ เนี่ยเป๋นสูตรก็มีนะ
เออ แบบเก๊าเปิ้นอยู่เพ่
อัน
ต้นตอเปิ้นมีเพ่เนาะ
ก็เปิ้นอยู่แต๊อยู่ของปกาเกอะญอกั๋นแล้ว
นี่ไหนๆ ไปหันโครงการหลวงแน่ กำซ้อกำวางนี่ ลายนี่นะ
นี่เราอี้ก็สูง 180 เลย
เนี่ย เออ น่ะ ไปได้ร้านอื่นมาได้แน่
เออ
กะน่ะ ได้มาหลายร้านแล้วนะ มาหันมาลุน
คือไปนุ่งให้ขืนแกบ่อน
<laughs>
เนี่ยงาม เออ สีเหลืองก็มีว่ะ
เอาแขวนก่ะ เอาแขวนหนักๆ
ร้านมันถูกแล้วนะ โอ้ เขาว่าแขวนไปตู้สองตู้ แต่สีเหลืองนี่ก็งามเลย ก็ตัวมันเบียดตัว อ่ะ อันนี้เป๋นลายสายฝน เปิ้นฮ้องลายสายฝน
ใค่ได้จะอี้เบอร์ M อะ บ่มีเนาะ มันมีละหาเนาะ น่ะ เอาเปิ้นมาแกะนั่นแหละ
นี่ไงเจ้า เนี่ย ตั๋วนี้ก็งามเนี่ย
ใค่ได้ตี้มันอันบ่มีอันเนี้ย สายฝนน่ะ
ตัวนี้มันสายฝน เออ ตั๋วนี้ก็ M เนี่ย ลายกั๋นหมดเลย
200 เสื้อคลุม เสื้อคลุม เอาแวบ ขอแวบไปหน่อย ผ้าขาวม้า เดินทางซื้อมาสักพักแล้วเจ้า โอ้ หมดไปนักเหมือนกั๋นนะ มีตี้กวางนี่นึ่งก๋อง มีตี้ต๋ากล้องแหมสองก๋อง ก็แบบซื้อ คือมันงามอะ คือมันงาม เฮาก็เลือกต๋ามลายตี้เฮาชอบ ต๋ามลายตี้เฮาแบบบ่ค่อยปะ บ่ค่อยหันตี้ไหนเนาะ ไหนๆ ก็มาตึงเตื้อ กวางนี่อุดหนุนนักขนาดเลยเจ้า ถ้าอุดหนุนนี่บ่ปอนะ เดี๋ยวกวางจะเอาไปจำหน่ายในเพจผลิตภัณฑ์บ้านเฮาเด้อเจ้า จะเอาไปไลฟ์สดเจ้า เพราะว่ากวางมาเถิงถิ่นแล้ว กวางก็ได้ในราคาตี้ถูกกว่าซื้อหน้าร้านทั่วไป ก็กวางก็สามารถเอาไปขายต่อได้แหมนิดหน่อยเจ้า เพื่อเป๋นผลิตภัณฑ์ใหม่ตี้อยู่ในผลิตภัณฑ์บ้านเฮาและของเจ้าหมู่ <laughs> นี่ เดี๋ยวกวางก็จะขอดูเสื้อต่อไปเจ้า แล้ววันนี้กวางก็ขอลาไปก่อนเจ้า กับบรรยากาศในก๋านมาเตียวแอ่วช้อปปิ้งเสื้อผ้าเมืองตี้บ้านดอนหลวงเจ้า ตี้ป่าซางจังหวัดละปูนเจ้า แล้วอย่าลืมติดต๋ามกวางในต๋อนต่อไปนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่เจ้า ตลาดต้องชม เป็นแผนที่จากแผ่นไม้ จุดร้านค้า ตอนนี้เฮาจะอยู่ตี้จุดร้านค้า นี่โรงทอฝ้าย งานหัตถกรรม ผ้าฝ้ายดอนหลวง เอารวมกั๋นเป๋นห้าได้ก่อ ตึงสิ้นนี่ตวยอะ <laughs> เนาะ อันละผ้านี่สีบ่ตกนะแม่เนาะ